INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ ไทยไดโนเสาร์คิงและบริษัทคิดแอนคิสจำกัด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับเช่นเคยเลยครับผมกับรายการ INBOX รายการที่จะพาเออท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำเสียงหลอกกันทำไมนะครับผมกลับมาเป็นเสียงปกติดีกว่าครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับพี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยครับสำหรับในวันนี้ เพื่อทำเสียงหลอกอีกแล้วสำหรับในวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวนะครับผมการ์ดเกม Dinosaur King กันนั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นชุด Starter Set ซึ่งมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมตามร้านค้าชั้นนำและแวกใกล้เคียงบ้านของท่านหรือแม้แต่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ตามก็สามารถวิ่งเข้าไปซื้อได้ครับผมดังนั้นอย่าเพิ่งวิ่งไปอย่าเพิ่งไปใจเย็นๆรอดูรีวิวพี่ชินจบก่อนแล้วค่อยไปซื้อก็ยังทันนะครับผมดังนั้นใจเย็นๆดังนั้นก็มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะมารีวิวชุดอะไรกันก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับผมว่า Dinosaur King นั้นมีการแบ่งชุดการ์ดเป็นประเภทต่างๆอย่างไร ก็จะแบ่งหลักๆเป็น Starter Set นะครับผมนี่นี่คือ Starter Set นั่นเองจะเป็นเรียกได้ว่าชุดเริ่มเล่นใส่ไว้นะครับผมจำนวน สี่สิบสาม ใบมันจะประกอบไปด้วยการ์ดสำหรับเล่นที่ใส่ใน deck สี่สิบ ใบแล้วก็ character อีกสามตัวให้เลือกใช้นั่นเองแต่จริงๆเวลาเราใช้เราใช้ character แค่ตัวเดียวเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้คือจะมีให้ทั้งหมด สี่สิบสาม ใบนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นชุดอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นก็จะมี base set ที่ขายพร้อมกัน อ่ะอันนี้คือ base set อันนี้เนี่ยจะบรรจุการ์ดทั้งหมด ห้าสิบ ใบนะครับผมมันจะเป็นอันเราอารมณ์ว่าชุดเสริมเป็น บี ที นั่นเองนะครับผมก็ข้างในนี้ก็จะมีเรียกได้ว่าสารพัดสารพัดธาตุเลยปรับปนกันไปนะครับผมอาจจะถามว่าแกะออกมาเล่นได้ไหมคือมันทำได้แต่ไม่แนะนำคือกฎของ Dinosaur King บอกไว้ว่าใส่การ์ดอย่างต่ำสี่สิบใบนะครับผมแต่จะใส่ผสมกันยังไงก็ไม่จำกัดนะครับผมจะใส่ยังไงก็ได้และจะใส่เกินสี่สิบใบไปเท่าไหร่ก็ได้จะใส่เป็นร้อยใบอย่างได้เลยแต่จะให้ดีเวลาเล่นควรจะเล่นเป็นธาตุเดียวกันดีกว่าอย่างเช่นถ้าเกิดน้องซื้อ base set ไปหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีสารพัดธาตุเลยเปิดหนึ่งกล่องก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับการเล่นนะครับผมดังนั้นเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการซื้อ starter set ก่อนแล้วค่อยมองดูว่าชอบธาตุไหนแล้วค่อยไปแยกซื้อเอาก็ได้หรือจะซื้อหมดเลยก็ได้นะอย่างถ้าเกิดเป็นตัวพี่ชินเองก็จะเก็บทุกกล่องให้หมดเลย คราวนี้ก็จะเก็บประมาณอย่างเช่นเนี่ยก็จะเก็บประมาณสักสามกล่องนะครับผมเพราะว่ามันจะเปิดมาหนึ่งกล่องก็จะมีทุกแบบแหละแต่แต่ละแบบก็จะมีแค่หนึ่งใบบางตัวตัวไหนเก่งอยากจะมีสักสามอย่างเงี้ยก็ซัดไปสามกล่องนะครับผมเต็มที่คือสามกล่องแน่นอนก็เพราะมันใส่ได้สูงสุดแค่สามใบด้วยดังนั้นเปิดสามกล่องใบไปก็เพียงพอแล้วนั่นเองแต่คือนี่คือที่เหลือก็แล้วแต่ชอบแล้วกันว่าอาจจะเปิดหนึ่งกล่องสองกล่องก็ได้แล้วแต่นะครับผมคราวนี้ นี่คือของที่วางจำหน่ายเดือนมกราคมส่วนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมอ่ะคลิปนี้พอดีคลิปนี้อัดตอนเดือนมกราคมในกุมภาพันธ์ก็จะมี base set ออกมาอีกสองตัวก็จะมี base set สองกับ base set สามนะครับผมซึ่งสองใบนี้ก็จะเป็นชุดเสริมอีกเหมือนกันอ่าก็จะมีหลายๆตัว unit มี skill ใหม่ๆ skill เก่งกาจเต็มไปหมดเลยซึ่งก็จะถูกบรรจุอยู่ในนี้ด้วยก็ใจเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ชินรีวิวให้ครบทุกกล่องแน่นอนจ้า งั้นในวันนี้ครับผมเราจะมาขอเริ่มที่ Starter Set ก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรนั่นเอง ก็นี่เลยขอดูอ่าพรีเซนเตอร์หน้ากล่องก่อนนะครับผมอ่าพรีเซนเตอร์หน้ากล่องของเรามีใครบ้างก็จะมีเนี่ยเลยตัวพระเอกของเรานะครับผมตัวที่เรียกว่าเป็นพระเอกของการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเองแล้วก็จะมีนะครับผมอ่ามีเป็นรูปโลโก้อ่ามีมีเป็นตัว unit อย่างตัวนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่มีคู่กับพระเอกนั่นเองนะครับผมแต่แต่ตัวนี้ในกล่องไม่มีให้นะ อ่าจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นการ์ดฟอยล์หน้ากล่อง จะหนึ่งกล่องจะมีฟอยล์สองใบติดหน้ากล่องแน่นอนนะครับผมอ่า เขียนไว้ชัดเจนว่า Starter Set หรือก็คือสำหรับผู้เริ่มต้นนั่นเองผู้ผู้เริ่มต้นเล่นนั่นเองตรงนี้ครับผมเขียนไว้ชัดเจนเลยชุดเริ่มต้นพร้อมเล่นได้ทันทีคือแกะปุ๊บเล่นได้เลยนะครับผม ในนี้บรรจุการ์ดสี่สิบสามใบคู่มือการเล่นและสนามสนามก็คือที่พี่ชินแปะอยู่ในนี้แหละคือจริงๆในนี้จะมีคู่มือการเล่นให้ด้วยสนามให้ด้วยแต่พอดีสนามพี่ชินหยิบออกมาใช้แล้วดังนั้นแกะแล้วเนี่ยจะไม่มีสนามก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะพี่ชินแกะออกมาก่อนแล้วนั่นเองนะครับผมคราวนี้มาดูด้านบนกันบ้าง ด้านบนจะเป็นรหัสชุดนะครับผมก็จะเขียนไว้ว่า ดี เค ซึ่ง ดี เค ก็ย่อมาจาก Dinosaur King นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็น เอส เอส อ่าศูนย์หนึ่งอ่าก็จะเป็น ภาคหนึ่งชุดที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นเรื่องของรหัสชุดนะเดี๋ยว เอส เอส นี่คือ Starter Set นั่นเองเนี่ย Starter Set เอส เอส นั่นเองนะครับผมอ่าก็เป็น Starter Set หมายเลขหนึ่งนั่นเองภาคที่หนึ่งชุดที่หนึ่งนั่นเองคราวนี้มาดูด้านข้างบ้างอ่าด้านนี้ครับผมก็จะเป็นเขียนไว้ชัดเจนเลยว่ามีการ์ดอะไรบ้างมีการ์ดสี่สิบสามแบบบรรจุไปด้วยไดโนเสาร์ยี่สิบหกตัวนะครับผมยี่สิบหกใบ skill สิบสองใบ super skill สองใบ character สามใบรวมเป็นสี่สิบสามแบบพอดีเป๊ะนั่นเองแต่ละแบบมีแค่หนึ่งใบเท่านั้นนาที่เหลือก็จะเป็นรายชื่อละศูนย์ ศูนย์ หนึ่งตัวอะไรไทแรนโนซอรัสศูนย์ ศูนย์ สองตัวอะไรไล่ไปเรื่อยๆจนครบอ่าสี่สิบสามใบนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นรหัสของเขานั่นเองนะครับอ่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงสี่สิบสามมันจะมีแค่สามสิบสองแบบนะครับผมเพราะว่าบางใบก็จะให้มาสองบางใบก็จะให้มาสามอะไรประมาณนี้มีสี่มีสี่สิบสามใบนะครับผมแต่ว่าแต่ละใบอาจจะมีซ้ำบ้างมันจะไม่เหมือนกับ base set ที่ บอกว่าห้าสิบใบก็ห้าสิบใบนั่นเองครับผมก็เต็มๆเลยนั่นเอง คราวนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรบ้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่าเป็นโลโก้ต่างๆนะครับผมมีหน้าตาพระเอกโผล่มามีโลโก้ Dinosaur King แล้วก็มีอ่างบุจะเป็นตัวคู่หูพระเอกนั่นเองนี่ก็จะเป็นร่างร่างเล็กก่อนที่จะใช้อ่าไดโนเสาร์เปลี่ยนเป็นร่างพร้อมสู้นั่นเองเป็นเป็น Battle Mode นะครับผม ด้านหลัง อ่าด้านหลังก็จะเป็นอ่าโลโก้ชัดเจนเป็นเป็นแบบเป็นภาพ art เต็มๆเลยคิดว่าพิเศษการ์ดเรืองแสงสองใบในกล่องด้วยอ่าก็ใบหน้ากล่องนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นมอกนั่นเองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์วิธีการเล่นและตารางแข่งขันได้ที่ก็จะมีลงไว้ call center เบอร์อะไรอีเมลอะไร Facebook อะไรนั่นเองก็เข้าไปติดต่อสอบถามก็ได้นะครับผมแต่ถามพี่ชินก็ได้ยินดีตอบเหมือนกันแต่ถ้าเกิดถามกับทาง Facebook ไทย Dinosaur King อาจจะได้คำตอบที่ดีกว่านะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของบาร์โค้ดต่างๆโลโก้ต่างๆและนั่นเองครับผมของอะไรของซันไลท์อะไรก็ว่าไปนั่นเองอ่ะครบแล้วนั่นเองข้างบนก็จะมีเขียนอีกนิดหน่อยครับผมว่าหาสามารถหาชมการ์ตูนเรื่องนี้ได้ที่ไหนก็จะมีระบุวันเวลาช่องชัดเจนใครมีเปิดดูได้ก็ไปดูกันได้นะครับผมเพียงแต่ว่าเนื้อหาในการ์ตูนเนี่ยจะไม่มีเล่นการ์ดนะจะมีแค่อ่า slash การ์ดเรียกไดโนเสาร์มาสู้กันเพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้นั้นไม่ใช่การ์ตูนเล่นการ์ดจะเป็นการ์ตูนแนวเรียกได้ว่าช่วยไดโนเสาร์เรียกไดโนเสาร์ออกมาสู้กันอารมณ์คล้ายๆกับโปเกมอนดิจิมอนมากกว่านะครับผมจะไม่ได้นั่งเล่นการ์ดกันเหมือนกับแวนการ์ดหรือยูกิโอนั่นเองแต่ก็จะเหมือนกับว่าเอาเนื้อเรื่องในการ์ตูนเนี่ยมาทำเป็นการให้เราได้สู้กันนั่นเองครับผมเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาแกะกันเลยดีกว่าผมว่า Starter Set ชุดนี้นั้นแกะออกมาแล้วข้างในมีอะไรบ้างนั่นเองครับผมก็ขออนุญาตจะแกะจากด้านล่างแล้วกันนะครับผมไม่อยากแกะจากด้านบนเดี๋ยวตรงนี้มันเสีย ฮึชา เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้วโอ้สวยงามมากครับผมจริงๆพี่ชินแกะมาดูรอบนึงแล้วแหละทำเป็นตื่นเต้นไปงานนะครับผมอ่ะข้างหลังก็จะมีอ่านี่จะเป็นคู่มือการเล่นให้นะครับผมก็แนะนำให้อ่านกันรอบนึงก่อนนะครับผมหรือถ้าเกิดอ่าใครอ่านแล้วไม่มีข้อสงสัยยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมได้หรืออ่าดูคลิปสอนเล่นที่พี่ชินอ่าลงไว้ก่อนหน้านี้สามตอนก็ได้ดูหมดสามตอนคือเข้าใจแน่นอนครับผม คราวนี้มาเปิดกันดีกว่าชิชานอ่าก็จะมีนะครับอันนี้ฝาฝากล่องมีมีฝากล่องเอาไว้กันกระแทกในนี้ครับผมซึ่งดีมากๆเลยอ่าขอแยกไว้ก่อนนะจ๊ะ ก็จะมีตัวหน้ากล่องสองใบเป็นฟลอยแน่นอนครับผมอ่านี่ก็จะเป็นฟลอยนั่นเอง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการ์ดทั้ง character skill และไดโนเสาร์กันเรามาดูกันดีกว่าว่าให้อะไรมาบ้างนะครับผมอ่า ตอนหนึ่งขอเทมาก่อนนะจ๊ะอ่าอันนี้อันนี้จะเป็นคูปองนะครับผมสำหรับส่งแลกการ์ด promo นั่นเองอ่าก็จะมีใบหนึ่งนะครับผมเอาไว้สำหรับเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับผมรวมรวมถึงวิธีการส่งด้วยนั่นเองก็จะมีสองด้านด้านหนึ่งก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆว่าหารับชมได้ที่ไหนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวิธีการส่งนั่นเองครับผมก็ส่งกันไม่ยากส่วนอันนี้นะครับผมก็จะเป็นคูปองการ์ด promo นะครับผมก็จะมีด้านนี้บอกว่าคุณจะได้การ์ดตัวนี้นะหนึ่งคูปองต่อหนึ่งใบเท่านั้นจำกัดกี่คนก็ว่ากันไปนะครับผมส่วนด้านหลังก็จะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรให้กรอกไปสำหรับส่งไปแลกคูปองนั่นเองก็ดีก็ผมดีกว่าแวนการ์ดเยอะเลยเพราะแวนการ์ดเนี่ยจะแยกส่วนอะไรไปหลายๆส่วนอันนี้คือเขาทำเข้าใจทำทำเป็นสองส่วนจะได้ประหยัดด้วยครับผมซึ่งซึ่งก็ดีไม่ไม่หายปกติต้องเก็บทั้งสองส่วนส่งไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็เออส่งส่วนเดียวก็รู้เรื่องแล้วง่ายดีง่ายนี่พี่จินชอบครับผมอ่านี่ก็จะเป็นคูปองที่แถมมาให้ในกล่องนี้นั่นเองครับผมก็ขอแยกไว้ก่อนนะจ๊ะ คราวนี้มาดูเรื่องของการ์ดที่แถมในนี้บ้างดีกว่าว่าแถมอะไรบ้างนะครับผมอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดแกะออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มีการเรียงเผ่าเรียงธาตุไว้พี่ชินเอามาเรียงเรียงเรียบร้อยแล้วก็เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันก่อนอื่น character ให้มาสามใบนะครับผมก็จะมี Rex โอ เอ็น หนึ่งใบ ด็อกเตอร์โซนอยตะตัวนี้เป็นตัวลายเป็นหัวหน้าฝ่ายลายนะครับผมหนึ่งใบแล้วก็โคไดริวตะอีกหนึ่งใบนั่นเองอันนี้คือพระเอกนั่นเองครับผมสำหรับคนที่เปิด Starter Set มาแนะนำให้ใช้ character card เป็นใบนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าสองใบนี้นั้นเนี่ยจะต้องเอาไปเล่น combo กับการ์ดเสริมในชุด base set นั่นเองก็คือเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้ใช้แน่ๆแต่ถ้าเกิดแกะแค่ Starter Set ใช้ตัวนี้ก่อนจะ work กว่านั่นเองนะครับผมก็แนะนำใช้ตัวนี้ไปก่อนละกันอ่านี่ก็จะให้มาทั้งหมด character สามใบนั่นเองแต่ใครชอบอยากใช้ตัวนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะแล้วแต่ชอบเลยก็ให้มาสามใบด้านหลังก็จะเป็นลายนี้นะผมด้านหลังจะเป็นลายนี้จะไม่เหมือนกับการ์ดไดโนเสาร์ที่ลายจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะคนละอย่างกันนี่ก็จะเป็นลายด้านหลังของ character card นั่นเองคือเราจะได้แยกชัดเจนไงอันไหน character นั่นเองครับผมจะได้จะได้ไม่ไปปรับปรับวนกับใน deck ของเราด้วยคราวนี้มาดูแต่ตัวดีกว่าว่าไม่ให้อะไรบ้างนะครับผมอ่าก็ดืนเลยก็คงต้องขอเริ่มที่ธาตุไฟนะครับผมเพราะให้มาเยอะมากจะมีอ่าแอร์แอริโอเลมัสนะครับผมพอดีชื่อภาษาอังกฤษไดโนเสาร์บางบางตัวมันอ่านยากจริงๆนะครับผมก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดอ่านผิดให้มาสองใบนะครับผมเลเวลหนึ่งพลังโจมตี สองพัน เป็นอ่าเป็นธาตุไฟออกกันไกลนะครับผมแล้วก็ไม่มีไม่มี skill ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยให้มาสองใบนั่นเองเลเวลสองให้สยามโมไทแลนนัสมานะครับผมสองใบตัวนี้สยามตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นไดโนเสาร์ของไทยที่มีการค้นพบเจอนะครับผมในประเทศไทยนั่นเองก็จะเป็นเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งถือว่าสูงนะครับผมแต่ก็จะมีแล้วมี skill เป็นออกคอนนั่นเองต่อมานะครับผมอาจจะเป็นเลเวลสามนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างเลเวลสามก็จะเป็นอ่าแอนโดรแคนโทซอรัสนะครับผมให้มาสองใบเหมือนกันอ่าพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย เลเวลสามออกกันไกลนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดเป็นธาตุไฟนะโอเคเก็บไว้ก่อนต่อมาเลเวลสี่ครับผมเลเวลสี่ให้มาสองตัวมีตัวแรกคือแอบิลิซอรัสนะครับผมพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย เป็นคอนั่นเองธาตุไฟนะครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นเลเวลสี่เหมือนกันกับทอโวซอรัสพลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นกันไกลไม่มีเอฟเฟกต์นะจ๊ะธาตุไฟเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้คือเลเวลสี่เลเวลห้าต่อเลยดีกว่าครับผมก็จะให้เดสเพโดซอรัสนะครับผมอ่าเป็นเลเวลห้าออกกันไกลธาตุไฟนั่นเองครับผมก็จะให้มาสองใบและสุดท้ายครับผมก็จะเป็นตัวหน้ากล่องนั่นเองกับตัวนี้เลยไทแลนโนซอรัสนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นกระดาษนะครับผมเลเวลหกพลังโจมตี สองพัน นั่นเองเรื่องเอฟเฟกต์เดี๋ยวไว้พี่ชินจะไว้อธิบายคลิปเอฟเฟกต์ต่อจากนี้อีกทีหนึ่งคือกล่องนี้คลิปนี้จะแกะให้ดูเฉยๆว่ามีตัวอะไรให้จำนวนเท่าไหร่บ้างนั่นเองครับผมแล้วพอถึงคลิปเอฟเฟกต์ก็จะลุยเอฟเฟกต์กันอย่างเดียวเลยอ่ะนี่ก็จะเป็นธาตุไฟทั้งหมดที่ให้มาก็จะมี เลเวลหนึ่ง สองตัว สอง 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 หนึ่ง นะครับผมอ่ะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด ใบนั่นเองก็จะมีเป็นธาตุไฟทั้งหมด สิบเอ็ด ใบ เนื่องจาก Starter Set เนี่ยก็จะมีรวมมาหลายๆหลายๆหลายๆเผ่าหลายๆธาตุนั่นเองครับผมก็ไม่ต้องตกใจไปเอ๊ะทำไมให้มาหลายธาตุเพราะมันเป็นชุดเริ่มเล่นนั่นเองเอามาให้ลองรู้จักกับไดโนเสาร์ธาตุต่างๆนะครับผมคราวนี้มาดูธาตุสายฟ้าบ้างก็จะเป็นตระกูลพวกสามเขาเป็นหลักนะครับผมตระกูลไทรเซราทอปอะไรแบบนี้อ่ะตัวแรกเลยกับซูนี่เทราทอฟนะครับผมก็จะเป็นเลเวลหนึ่งพลังโจมตี สองพัน ออกกระดาษให้มาสองใบนะครับผมตัวถัดมาเป็นเลเวลสองกับยูเซนโทรซอรัสเป็นกระดาษนะครับผมพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมให้มาสองใบอ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งอยู่นี่นะตัวนี้ให้มาสองใบนะครับผมอ่ะ ต่อมาจะเป็นเลเวลสามนะครับผมก็จะให้มาสองใบเหมือนกันมันจะเป็นฟลอยใบหนึ่งและธรรมดาใบหนึ่งนะครับผมกับไทรเซราทอปส์นะครับผมตัวนี้คือรู้จักกันดีแน่นอนกับไทรเซราทอปส์นะครับผมอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย เลเวลสาม ออกกระดาษนั่นเองหลายๆคนสมัยเด็กจริงๆสมัยเด็กๆนี่เคยมีคนถามว่าทำไมมันไม่อ่านว่าไซเซราทอปนะครับผมก็งงเหมือนกันสมัยเด็กๆหาคำตอบขึ้นไม่ได้ด้วยเถียงกับเพื่อนตั้งนานเฮ้ยมันอ่านว่าไทรอ่านว่าไทรเพื่อนก็ถามว่าทำไมต้นไทรเขาเขียนสระไอสระหาเราเลยเหมือนกัน ก็ ก็ต้องบอกว่า ตอนนั้นเราเถียงไม่ออกจริงๆนะครับผมถ้าเกิดเป็นเพื่อนพี่ชินแล้วก็จำไว้นะพี่ชินกำลังจะอธิบายเพราะว่ามันเป็นคำศัพท์จากภาษาอังกฤษดังนั้นต้องอ่านตามภาษาอังกฤษเพราะภาษาอังกฤษเขาอ่านว่า try T R I นะครับผมมันหมายถึงสามอะไรแบบนี้ดังนั้นเนื่องจากเราอ่านทับศัพท์ภาษาอังกฤษเราจึงต้องอ่านแบบภาษาอังกฤษต้องอ่านว่า try นั่นเองไม่ได้อ่านว่าไซนะครับผมดังนั้นเพื่อนพี่ชินนะครับผมที่เถียงพี่ชินตั้งแต่เด็กนะครับผมตอนพี่ชินอายุประมาณป ห้าพี่ชินให้คำตอบได้แล้วนะเออจะจะเอาถึงอดีตไปทำไมนะครับผมมาดูกันต่อดีกว่าตัวถัดมาครับผมกับอาไลโนเซราทอปนั่นเองเป็นเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ออกกระดาษนะครับผมให้มาสองใบสังเกตคือไทรเซราทอปหรือตระกูลสายฟ้าเนี่ยจะเป็นกระดาษกระดาษเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับดังนั้นจะออกแนวแพ้ทางกรรไกรซะส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นธาตุไฟเมื่อกี้คือจะมีครบทุกอันจะมีครบง่ายๆกระดาษเลยอาจจะเรียกว่าสมดุลก็ได้เลเวลห้าให้มาหนึ่งใบครับผมกับแองคีเซราทอปนั่นเอง ตัวสุดท้ายครับผมเป็นเลเวลหกกับสไตลาโตซอรัสอ่าตัวนี้เก่งหน่อยตัวนี้พลังโจมตี สองพัน เลเวลหกเป็นค้อนนะครับผมธาตุสายฟ้าอ่านี่ก็จะเป็นทั้งหมดของธาตุสายฟ้านั่นเองก็จะมีก็จะมีหนึ่ง สอง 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 สี่ หก แปด สิบมีทั้งหมดสิบใบนั่นเองนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอเก็บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมต่อมาก็จะเป็นธาตุน้ำคือในคลิปที่แล้วเนี่ยเผลอพูดว่าหาไม่เจอนะครับผมจริงๆมันมันอยู่ในนี่แหละที่พี่ชินหาไม่เจอขออภัยด้วยนะจ๊ะธาตุน้ำนะครับผมก็จะเป็นตระกูล unit ที่ว่าเป็นพวกคอยาวๆนั่นเองครับผมดูอ่าใจดีใจดีแต่คอยาวบางตัวก็ดุร้ายก็มีนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผมกับอ่าพาทาโกซอรัสนั่นเองก็จะเป็นนะครับผมเป็นเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ออกกรรไกรนั่นเองครับผมมี skill ด้วยนะ ตัวถัดมาก็จะเป็นเลเวลสี่นะครับผมกับยูโนซอรัสนั่นเองก็จะเป็นเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ออกคอนั่นเองมีธาตุน้ำมาให้แค่สองใบเท่านี้นะครับผมแต่ธาตุน้ำจะมีเสริมแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีเสริมเพียบแน่นอนในพวก base set ต่างๆนั่นเองตัวนี้คือให้มาสองใบไว้ก่อนนะครับผมอ่าเรียบร้อย แล้วก็จะมีธาตุดินธาตุดินให้มาแค่หนึ่งใบเองครับผมกับ แองคิโลซอรัสนั่นเอง ตัวนี้เป็นธาตุดิน พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย เลเวล สาม ออกกรรไกรนะจ๊ะ ให้มาหนึ่งใบนะครับผม ต่อเลยดีกว่านะครับผม ต่อด้วยธาตุพืชบ้าง ธาตุพืชก็จะให้ฟุกุอิซอรัสมานะครับผม อ่า ตรงนี้ อ่าแน่นอนว่าเราน่าจะค้นพบที่ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับผม พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม อ่า เลเวล สอง ออกกรรไกรนั่นเอง อ่า นี่ก็จะไดโนเสาร์ก็จะเหลือ อ่า เหลือธาตุสุดท้ายแล้วนะผมนั่นก็คือธาตุลมนั่นเองนะครับผม ก็จะให้มาแค่ใบเดียวเหมือนกันกับเซราโตซอรัสเลเวล ห้า พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ออกกระดาษนั่นเองครับผม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นการ์ดเยอะมากกว่านี้ในช่วง base set แล้วก็เราก็พอจะเห็นภาพรวมมากกว่านี้ เนื่องจาก starter set ชุดนี้เนี่ยจะเน้นไฟกับสายฟ้าเป็นหลัก ตัวอื่นก็จะให้มาเสริมเล็กน้อยให้พอเป็นวิธีนะครับผมให้แบบครบทุกธาตุนั่นเอง แต่หลักๆคือจะเน้นไฟกับสายฟ้านั่นเองนะครับผม เพราะว่าไฟเนี่ยก็จะเป็นสื่อถึงไทแรนโนซอรัสซึ่งเป็นตัวร้าย สายฟ้าก็จะสื่อถึงพระเอกนั่นเอง ก็น่าสนใจมากๆครับผม คราวนี้มาดูการ์ด skill บ้าง การ์ด skill ใบแรกกับ Surprise Ally นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะให้มาสองใบเหมือนกัน สามารถเพิ่ม power ได้ สี่ร้อย และมีเอฟเฟกต์นะครับผม อ่า ไม่มีธาตุนั่นเองนะครับผม ใบถัดมาครับผมกับ skill Surprise Attack อ่า เมื่อกี้ Surprise อะไรนี่ Surprise Attack นะครับผม บวกพลังได้ ห้าร้อย นะครับผม มี มีเอฟเฟกต์จริงๆ จริงๆ มันน่าก็น่าจะมีเอฟเฟกต์แทบแทบจะทุกตัวนะครับผม แล้วก็ไม่มีธาตุนั่นเอง การ์ด skill ใบถัดมาครับผมกับ Defense Boost นะครับผม Power สี่ร้อย หรือ เจ็ดร้อย นะครับผม ไอ้ สี่ร้อย หรือ เจ็ดร้อย นี่คือมันต้องดูเงื่อนไข ถ้าเกิดใช้ในตอนนี้ก็จะบวก สี่ร้อย ใช้ในตอนนี้ก็จะบวก เจ็ดร้อย นั่นเอง มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอยู่ใน skill ตรงนี้นั่นเอง ให้มา หนึ่ง ใบนะครับผม ใบถัดมาครับผมกับ Attack Boost นะครับผม พลังโจมตี Power ที่จะให้คือบวก สี่ร้อย ไม่ก็ เจ็ดร้อย ให้มา หนึ่ง ใบเช่นเดียวกันนะครับผมอันถัดมาครับผมกับ Tail Slash อ่า ก็ power บวก หกร้อย อันนี้คือไม่มีเอฟเฟกต์นะนั่นก็คือบวกง่ายๆ ใช้ปุ๊บบวก หกร้อย ทันที ให้มา สอง ใบนั่นเองกับ Tail Slash นะครับผม ถัดมาครับผมกับ Absorb Power นะครับผม ตัวนี้ก็จะให้มา หนึ่ง ใบนะครับผม พลังแค่ หนึ่งร้อยเท่านั้นเอง แต่ หนึ่งร้อย นี่คือหมายว่า skill มันต้องดีไง คราวนี้จะมาดูใบถัดมาครับผม skill ใบถัดมานั่นก็คือ Thunder Power นั่นเองครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะมี สี่ร้อย หรือ เจ็ดร้อย ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนั่นเองครับผม skill ใบถัดมาครับผมกับ Dino Swing นั่นเองก็จะเป็น power สี่ร้อย หรือไม่ก็ เจ็ดร้อย นั่นเองขึ้นอยู่กับตอนที่เราใช้งานนั่นเองครับผม skill ใบถัดมานะครับผมใบ skill ใบสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้คือ skill ไม่นับ super skill นะ กับ Fire Power แน่นอนว่าเดี๋ยวต้องใช้กับคู่ไดโนเสาร์ไฟนั่นเองก็จะเป็น สี่ร้อย หรือ เจ็ดร้อย นั่นเองครับผม นี่คือ skill ธรรมดานั่นเองก็จะให้มา สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใบนั่นเองครับผม นี่คือ skill ธรรมดานั่นเอง ต่อมานะครับผมก็จะเป็น super skill นั่นเองนะครับผม super skill จะเป็น skill ที่ค่อนข้างจะให้พลังเยอะคือตั้งแต่ประมาณ แปดร้อย ขึ้นไป แล้วก็มีความสามารถรุนแรงแต่มีเงื่อนไขในการใช้และมันมีธาตุด้วย อันแรกก็จะเป็น Volcano Burst นะครับผมก็บวกได้ แปดร้อย และเป็นธาตุไฟนั่นเองครับผม ใบถัดมาก็จะเป็น Electric Charge นะครับผมก็จะบวก แปดร้อย เหมือนกันและใช้ได้เฉพาะธาตุสายฟ้าก็จะมีเงื่อนไขอยู่กับผมอย่างเช่นนี่ก็ต้องใช้กับธาตุไฟนะนี่ก็ต้องใช้กับธาตุสายฟ้านั่นเองแต่ว่าเนื่องจากมันมีระบุเงื่อนไขมันจึงบวกพลังได้เยอะนั่นเองครับผมทั้งหมดนี่ก็จะเป็นการ์ด skill และ super skill นั่นเองดังนั้นโดยรวมอัตราส่วนใน deck นี้นี่ก็จะให้การ์ด skill หรือการ์ดเวทมา สิบห้า ใบนะครับผมส่วนสี่ที่เหลือนะครับผมอีกประมาณ ยี่สิบห้า ใบก็จะเป็นการ์ดเล่นสองหมดเลยนี่ก็จะเป็นอัตราส่วนที่เขาจัดมาให้แต่แรกแต่เราสามารถปรับอัตราส่วนได้ตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอยากจะใส่ตัวนี้เยอะอยากจะใส่ตัวนี้น้อยก็ได้แล้วแต่นั่นเอง เอาแล้วครับผมทั้งหมดนี่ก็จะเป็นการ์ดต่างๆนะครับผมที่อยู่ในชุด base set อ่ะอยู่ชุดขอไปอยู่ชุด starter set นั่นเองนะครับผมกับ starter set หมายเลขหนึ่งนะครับผมที่จะมีรวมอ่าหลายๆเผ่าหลายๆธาตุนั่นเองแต่จะเน้นไปทางไฟเป็นหลักนะครับผมอ่ะก็จะจะมีไฟเยอะหน่อยนั่นเองแต่ที่เหลือก็จะลดหลั่นตามลงมาจะมีไฟกับสายฟ้าค่อนข้างเยอะนั่นเองครับผมและ ใครชอบใครก็หยิบไปใช้กันได้จะเปิดสามกล่องนะครับผมจะจัดไฟล้วนก็ได้มี skill เพิ่มเติมยังไงก็ได้ครับผมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้ตามความต้องการเลยนะครับผมสำหรับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรีวิวการ์ดในชุด Starter Set หมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปหน้านั้นเราจะมาว่าเรื่องของ skill ของการ์ดต่างๆที่อยู่ในชุด Starter Set หมายเลขหนึ่งนี้แน่นอนนะครับผมก่อนจะจากกันอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์คลิปต่างๆของรายการ INBOX นะครับผมจะได้มีคนรู้จักการ์ดเกมต่างๆมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดเราเล่น Dinosaur King แล้วก็อยากจะมีคนเล่นเหมือนกันเพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วใช่ไหมครับเราจะได้มีคู่แข่งมีเพื่อนมาช่วยกันสู้กันหรือจับมือกันไปงานแข่งก็ได้แล้วลองว่าสนุกสนานแน่นอนครับผมการ์ดตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดอีกหนึ่งการ์ดอีกหนึ่งเกมที่แนะนำให้เล่นโดยพี่ชินนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิวการ์ดต่างๆในชุด Starter Set ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย